เดโบราซิคลีนะคะ เธออายุครบ 102 ปีเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือเธอเองเนี่ยนะคะ 102 ปีแล้ว แต่ว่ายังเดินสายเจอเพื่อนฝูงยังเป็น speaker ในงานสัมมนา แล้วก็ยังทำงานประมาณสัก 3 วันต่อสัปดาห์ และนี่คือสิ่งที่เธอทำทุกวันแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่ามันคือเหตุผลค่ะที่ทำให้เธอนั้นอายุยืนได้ถึง 102 ปี สุขภาพดีด้วย มีความสุขด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกที่เธอทำนะคะเธอบอกว่า move daily เลยค่ะ ขยับร่างกายให้ได้ทุกทุกวันนะ ถามว่าขยับแค่ไหน เธอบอกว่าเธอจะเดินวันละ 1 ไมล์นะคะ หรือว่าประมาณ 1.6 กิโลเมตร เดินแบบนี้ทุกวัน อย่างที่ 2 ที่เธอแนะนำนะคะ ก็คือการให้ทานมังสวิรัติปลาค่ะ หรือว่า eat a pescatarian diet ซึ่งก็คือการทานมังสวิรัติเนี่ยแหละค่ะ ที่เน้นการกินผักผลไม้แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนม แต่ว่ามังสวิรัติปลาเนี่ยอาจจะกินเนื้อสัตว์ได้บ้างนะคะ ซึ่งเนื้อที่เธอกินมีอยู่ 2 ประเภทเท่านั้นคือเนื้อปลากับอาหารทะเล ส่วนที่ 3 ค่ะที่เธอแนะนำนะคะว่าอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงอายุ 102 ปี ก็ยังฟิตยัง active แบบนี้ต้องเข้าสังคมแล้วก็เรียนรู้อยู่เสมอนะคะ เธอบอกว่าต้อง socialize แล้วก็ always be learning นั่นเองนะคะ ถ้าถามเธอว่าให้แนะนำแค่สิ่งเดียวเลยที่สำคัญที่สุด เธอจะแนะนำอะไร เธอบอกว่าจงเป็นคนที่เรียนรู้อยู่เสมอนะคะ เพราะนี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้เธอมีความสุขมาตลอดวัย 102 ปีของเธอค่ะ